ผลิตภัณฑ์ตราเพชร แกร่ง ทน สมชื่อ
สวัสดีค่ะส้มป่านรัติกรค่ะ วันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่โรงงานผลิตอิฐมวลเบาคุณภาพจากผลิตภัณฑ์ตราเพชรค่ะ คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ เรามาทำอะไรกันที่นี่ ไม่ต้องแปลกใจนะคะ เพราะว่าวันนี้ส้มป่านจะพาทุกท่านมาชมวิธีการก่อผนังด้วยอิฐมวลเบา ระบบ Diamond Lintel ซึ่งเป็นระบบใหม่ล่าสุดจากผลิตภัณฑ์ตราเพชรค่ะ เป็นระบบที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อลดขั้นตอนและระยะเวลาในการก่อผนังค่ะ ซึ่งปกติแล้วช่างจะนิยมทำ เอ็น คอสลแต่ Diamond Lintel เป็นชิ้นส่วนสำเร็จรูปมาจากโรงงานเลย มีขนาดด้วยกัน สอง ขนาด นั่นก็คือขนาดความหนา เจ็ดจุดห้า เซนติเมตร และความหนา สิบ เซนติเมตรค่ะ โดยเราจะมาเริ่มต้นกันที่ขนาดความหนา เจ็ดจุดห้า เซนติเมตรกันก่อน ถ้าพร้อมแล้วตามส้มป่านมาได้เลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ไซต์งานแล้วค่ะ ซึ่งเดี๋ยวพี่เขาจะสาธิตการก่อผนังช่องเปิดสำหรับประตูและหน้าต่างนั่นเองค่ะ
มีอุปกรณ์ที่ใช้ในการก่อผนังดังนี้ เมื่อเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วก็เริ่มก่อผนังกันได้เลย เริ่มต้นด้วยการทำความสะอาดบริเวณที่จะทำการก่อผนังอิฐมวลเบา ไดมอนด์บล็อก แล้วกำหนดระยะตีเส้นแนวก่อ ขึงแนวเส้นเอ็นให้ถูกต้อง ผสมปูนทรายปรับระดับและผสมปูนก่ออิฐมวลเบาดีมอต้า ก่ออิฐมวลเบาไดมอนด์บล็อกตามข้อกำหนดโดยใช้ปูนก่ออิฐมวลเบาดีมอต้าวางลงบนพื้นและใช้ปูนทรายวางลงบนปูนก่อเพื่อปรับระดับพื้นให้ได้แนวระนาบเดียวกัน จากนั้นป้ายปูนก่ออิฐมวลเบาดีมอต้าด้วยเกรียงก่อตาเพชรตามแนวด้านล่างของอิฐก้อนแรกและข้างเสาโครงสร้าง แล้วยกวางลงไปบนปูนทรายเคาะปรับแต่งด้วยค้อนยางและระดับน้ำช่วยจัดแนวให้ได้ระดับที่ถูกต้อง โดยปลายก้อนที่ก่อชนเสาโครงสร้างหรือ เอ็น ต้องยึดเหล็กเมทัลสแตปตราเพชร จากนั้นให้ก่อเว้นระยะช่องตามแบบไปเรื่อยๆจนถึงระดับที่จะติดตั้ง Diamond Lintel ตัวนอนด้านล่างของช่องหน้าต่าง ป้ายปูนก่ออิฐมวลเบาดีมอต้าในแนวตั้งตามความยาว Diamond Lintel และทำการติดตั้งเคาะปรับแต่งด้วยค้อนยางตอกเหล็กยึด Diamond Lintel ทุกๆระยะช่องยึดเหล็ก Diamond Lintel ตามความยาว เมื่อได้ฐานช่องหน้าต่างแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือใช้อิฐมวลเบา Diamond Block ก่อโดยเว้นระยะช่องเปิดตามแบบจนถึงระดับในการติดตั้ง Diamond Lintel ตัวนอนด้านบนสุด ป้ายปูนก่ออิฐมวลเบาดีมอต้าด้านล่างและด้านข้างตามระยะที่จะติดตั้ง Diamond Lintel แล้วติดตั้ง เคาะปรับแต่งด้วยค้อนยางและตอกเหล็กยึด Diamond Lintel ทุกๆระยะช่องยึดเหล็กของ Diamond Lintel ตลอดความยาว มาต่อกันที่ช่องประตูด้วยการทำการเจาะพื้นลึก ห้า เซนติเมตร เพื่อติดตั้งเหล็กกลมขนาด หก มิลลิเมตร ยาว สิบห้า เซนติเมตร จำนวน สอง ท่อน โดยด้านที่เสียบลงในพื้นต้องชุบด้วยน้ำยาอีพ็อกซี่หรือปูนก่อมวลเบาก่อน เซาะร่อง Diamond Lintel ในส่วนก่ออิฐมวลเบาลึกจนถึงเหล็กเสริมด้านในและให้ได้ระยะประมาณ สิบ เซนติเมตร เพื่อใช้ในการผูกยึดกับเหล็ก หลังจากนั้นป้ายปูนก่ออิฐมวลเบาดีมอต้าด้านล่างและด้านข้างตามระยะที่จะติดตั้ง Diamond Lintel ทำการติดตั้ง Diamond Lintel เคาะปรับแต่งด้วยค้อนยางและตอกเหล็กยึด Diamond Lintel ทุกๆระยะช่องยึดเหล็กของ Diamond Lintel ตลอดความยาวจากนั้นให้ผูกลวดเพื่อเชื่อมต่อเหล็กทั้งสองท่อนเข้ากับเหล็กเสริมแรงภายใน Diamond Lintel ที่ทำการเซาะร่องไว้แล้ว และทำการอุดร่องที่เกิดจากการเซาะด้วยปูนทรายทั่วไป มาถึงขั้นตอนการติดตั้ง Diamond Lintel ตัวนอนด้านบนของช่องเปิดประตูหน้าต่างให้ทำการป้ายปูนก่อในแนวติดตั้งตามความยาว Diamond Lintel โดยให้ Diamond Lintel มีระยะนั่งบนผนังอิฐมวลเบา Diamond Block ตามมาตรฐานที่กำหนดสำหรับผนังอิฐมวลเบา เจ็ดจุดห้า เซนติเมตร คือระยะนั่งไม่น้อยกว่าด้านละ สี่สิบ เซนติเมตร เคาะปรับแต่งด้วยค้อนยางและตอกเหล็กยึด Diamond Lintel ทุกๆระยะช่องยึดเหล็กของ Diamond Lintel ที่มีระยะนั่งบนผนังอิฐมวลเบา สุดท้ายให้ทำการก่ออิฐมวลเบา Diamond Block ในส่วนด้านบน Diamond Lintel จนถึงระดับใต้คานแล้วเว้นช่องว่าง สองถึงสาม เซนติเมตร เพื่ออุดด้วยปูนทราย
และตอนนี้เราก็ได้ผนังบ้านที่ก่อด้วยอิฐมวลเบา ระบบ Diamond Lintel ที่มีขนาดความหนา เจ็ดจุดห้า เซนติเมตร จากผลิตภัณฑ์ตราเพชรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าสามารถลดขั้นตอนลงไปได้มากเลยทีเดียว แถมยังช่วยประหยัดเวลาลงอีกด้วย กับการก่ออิฐมวลเบาด้วยระบบ Diamond Lintel ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ตราเพชร แกร่ง ทน สมชื่อ